สวัสดีครับก็ อยู่กับผม Plern Zone ครับเราอยู่กันในเกม นารูโตะมือถือนะครับเกม แนวอนิเมะบ้างนะครับเกมนี้ก็มีชื่อว่า Naruto Decisive Battle นะฮะก็เล่นได้ทั้ง Android นะแล้วก็ iOS นะฮะลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปไปดูกันได้เลยอ่ะโอเคก็ก่อนจะเริ่มคลิปรบกวนทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องด้วยกันนะครับผมอ่ะตัวเกมเนี่ยมันมีภาษาไทยเนาะก็เข้าเกมมาเนี่ยก็เป็นภาษาไทยเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่เป็นภาษาไทยเนี่ยมาเปลี่ยนภาษาตรงนี้ได้ นะครับจะมีคำว่าแพทตรงนี้มาเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเห็นปะ เห็นได้เลยนะตรงนี้มีให้เลือกนะครับ แล้วก็มีเร่งความเร็วด้วยนะถ้าจะไม่ผิด นี่เร่งความเร็วได้ เวลาฟาร์มนะอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มเลยผมเล่นเซิร์ฟ39นะ ไปเข้าเกมได้เลยครับ เนี่ยเป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับแล้วก็ฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ยถือว่าใหญ่ใช้ได้นะครับ เพราะว่าบางเกมเนี่ยมันแปลมาตัวหนังสือเล็กนิดเดียวนะฮะอันนี้ตัวใหญ่ดี อ่ะมาถึงก็เจอฉากต่อสู้ มันเป็นจัดทีมต่อสู้6ต่อ6อะครับแต่ภาพค่อนข้างสวยนะ นี่ มาถึงก็ให้เราดูฉากต่อสู้ก่อนเลย ว่าเป็นประมาณไหน นี่ประมาณนี้เลยนะ คือแอนิเมชันการออก skill เนี่ยค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ ภาพค่อนข้างสวยนะอ่ะกดตรงนี้เลยครับเขาจะให้เรากดท่าไม้ตายเว้ย แล้วก็เลือกจุดเป้าหมายนี่ เป็น turn-based นะครับจากทีมต่อสู้นะ สไตล์นารูโตะโดดทีนึง นี่ครับ เขาจะให้เราดูแอนิเมชันทุกตัวเลย โคตรดี โอ้โหดูแอนิเมชันแม่งอย่างเวอร์อะ นี่ โอ้โห มา อุ้ยตีกลุ่มนี่ ร่างทอง โหดเกิน เหลือตัวเดียวปะ โอ้โหโคตรโหดเลย มาถึงก็ ให้เราเจอ แอนิเมชันสวยๆเลยครับ นะโอเค ก็ตั้งชื่อก่อน อ่ะเรียบร้อย ชื่อไม่เหมาะสม อ่ะมันบอกว่าชื่อไม่เหมาะสมครับ ชื่อไม่เหมาะสมอีก อ่ะชื่อนี้เหมาะสมหรือเปล่า เอ้าชื่อเล่นไม่เหมาะสมอีก แล้วชื่อนี้ล่ะ <laughs> ตลกละ แรนดอมชื่อภาษาไทยแม่งอย่างนี้เลยอะ โอ้โห ตั้งชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้นะ อ่ะโอเค มาครับ อ๋อนี่ได้ตัวละครมาเลยเหรอไมเคตัวแรกนะครับ อุ้ยฉากสวยอ่ะข้างหลัง background ดีมากเลย อ่ะก็เข้ามาสู่ฉากต่อสู้ มาถึงจะให้เราสู้ก่อนเลย ใช้ stamina 6 หน่วยนะครับ มีตัวละคร2ตัว อ่ะไปลุย อุปกรณ์และนินจามีความสามารถในการเพิ่มค่าพลัง เมื่อกี้มันเขียนแนะนำอยู่นะ มาสู้เลย skill ก็จะมี skill ให้เราเลือกนะครับ ปุ้มโอเค มี skill ให้เลือก นี่ เป็น turn-based เนาะ แล้วก็ถ้าไม่ตายมาครับ ถ้าไม่ตายแต่ตัวก็จะไม่เหมือนกันนะ บางตัวก็ตีกลุ่มบางตัวก็ตีเดี่ยวนะฮะ นี่ แต่ว่ามันมีแอนิเมชันให้ดูทุกตัวเลย เท่ดีนะ เรียบร้อย ตุยครับ อ่ะเรียบร้อยผ่านนะครับ กลับไปที่เมนูหลัก กบ <laughs> อ่ะไปที่ตรงนี้กาชาครับมา กาชาฟรี เปิดกาชาฟรีก่อนเลยอันดับแรก อุ้ย เนจิฮิวกะ รับไป ปึ๊บออกก่อน กาชาฟรีครับแล้วไปที่ อ๋อ จัดทีม อ๋ออาจจัด auto ครับโคตรดี นะโอเค ไปสู้ด่านต่ออันที่2โอเคครับไปลุย นี่ไง มีตัวละคร3ตัวมันจัดได้6ตัวนะครับ เวลาเราจัดตัวก็ดูสายการต่อสู้ด้วยอันไหนเป็นสายป้องกันก็ไว้แถวหน้า อันไหนเป็นสายโจมตีกับ support ไว้แถวหลังก็ได้นะครับ อ่ะนี่ครับมีคูณด้วยโอเค แล้วก็มี automatic โอเคครับ อ่ะนี่มี auto แล้วก็มีคูณ2ได้แค่คูณ2ป่ะแต่เรามีคูณ10นะเดี๋ยวผมให้ดู นี่เราดูคูณ10ของเราเห็นยังโอ้โหดูคูณ10ของเราก่อน อย่างไว <laughs> อันนี้คูณ10นะ โอเคตามนั้น นะไปที่หน้าหลักครับ เราจะสอนเราเล่นเบื้องต้นก่อน นี่ อ่ะสอนระบบอัปเกรดตัวละครครับ นี่ระบบอัพใช่ไหมอัพ rank นะครับ นี่เป็นสีเขียวแล้ว จากเทาก็เป็นเขียวนะเป็น ระบบ normal นะเป็น common rank อ่ะได้ของด้วย เฮ้ยเหมือนจะได้ตั๋ว มาปะอ่ะสู้ด่านต่อครับ อ่ะไป คือช่วงต้นเกมก็สู้ด่านไปก่อนนะครับ สู้ด่านเพื่อปลดล็อกระบบต่างๆ แต่ภาพสวยใช้ได้เลยนะ ถ้าเป็นแนว turn-based ต้องประมาณนี้ครับ ต้องมีแอนิเมชันสวยๆ แต่ที่ดีอย่างหนึ่งคือมันมีภาษาไทยนะครับ มีภาษาไทย ก็หลายๆคนอาจจะเคยเล่น เวอร์ชันภาษาจีนอะไรอย่างเงี้ยมา แต่นี้ภาษาไทยครับโคตรดี นะครับ ของ X7 Game นะ ก็เล่นผ่านแอป X7 Game แอป X7 Game เนี่ยมีเกมภาษาไทยรองรับเยอะมากนะครับ ประมาณ 99% นะ มีแค่บางเกมเป็นเกมใหม่ๆที่จะเป็นภาษาจีนที่มันยังไม่แปล แต่เกมที่เข้าสู่ระบบเรียบร้อยเนี่ย มันก็จะเป็นภาษาไทยหมดนะฮะ ถือว่าดีตอบโจทย์มากๆ เล่นง่ายนะครับ โหลดง่ายลงง่าย เล่นเข้าเล่นง่าย เซิร์ฟเวอร์เสถียร นะครับ มีพวกระบบเติมเงิน มีในส่วนของส่วนลดการเติมเงินค่อนข้างดีนะครับ อ่ะก็เสร็จรวมเสร็จตัวละครได้มา1ตัว ได้ฮินาตะ <laughs> ชื่ออะไรวะ ฮินาตะ นักก้อย แค่ฮินาตะก็พอมั้ง มันก็ยังมีแปลที่แปลกๆอยู่นะ แต่ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่ครับ ก็อัปเกรดเลเวลไป อันนี้สอนอัปเกรดเลเวลเมื่อกี้อัปเกรด rank ใช่ไหม อ่ะ อันต่อไปก็จะเป็นในส่วนของพลังนะครับ skill อัปเกรดได้นะครับ มา เข้าไปตรงนี้ แจม โอเคท้าทายเรียบร้อย ฉากเฉย background นี่สวยมากนะ ใช้ได้เลย นะครับถัดไปมีตัวละคร4ตัวละ นี่ ผม auto เลยนะ ผมไม่เกียจเลือกพลัง ไม่เกียจเลือก skill อัปเกรดแล้วก็บู๊อย่างเดียว นี่ แอนิเมชันปิดไม่ได้นะครับ ต้องดูตลอด เดี๋ยวมันก็เป็นแอนิเมชันสั้นๆ ไม่ได้ยาวมาก ไง ตัวใหม่อุ้ยอย่างเท่เลยตัวนี้ ไม่เลย อ่ะ กลับไปที่เมนูต่อ ปึ๊บ อ้าว เจอบอสว่ะ เจอบอสแล้วครับ เจอบอสแล้ว สู้เลยป่ะ หรือว่าสู้ลูกน้องมันก่อน สู้ลูกน้องมันก่อน ลูกน้องมันเลเวล3เอง ไม่ได้เก่งมาก เราเตะทีเดียวก็ตายแล้วอะ ตุบ โอ้โห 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 โหดเกิน ซูลุย ซูลุย <laughs> อ่ะ ดี ไปครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของอัพดาวนะครับ เวลาเรามีเศษตัวละครซ้ำนะ นี่อัพดาวได้ โอ้ อัพดาวได้สูงสุด 24 ดาวนะ ตามนี้เลยครับ มีทั้งอัพดาว อัพ skill อัพ rank นะครับ อัพ stat อัพเวล ระบบมีประมาณนี้ก่อน แล้วก็มีผูกชะตาสัมพันธ์ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่ม status นี่ผมหาคาคาชิตัวหนึ่งเนี่ยก็ได้เลยนะ เป็นนางโจมตี 16% นะ ถือว่าเยอะอยู่นะครับตรงนี้ โอเค stat ประมาณนี้ เดี๋ยวก่อนนะ มีในส่วนของพวก อ๋อ มีระบบอื่นๆด้วยนะครับ พวกระบบสวมใส่อุปกรณ์ item ต่างๆด้วย โอเค ระบบเกมเปิดแล้วนี่ คาคาชิระดับ UR โอ้ ระดับ UR หมดด้วย นี่ครับ อันนี้ อุ้ย รับฟรีเหรอ เฮ้ย ได้เลยเหรอ จริงดิ เราได้ เมอิเทรุมิมา1ตัวนะครับ อุ้ย อย่างเท่เลยครับ แล้วก็ ทองนะ อุ้ย อุ้ย ฟรีครับ โอ้โห แจกเลยครับ เมอิเทรุมิมา1ตัวนะครับ แจกของดีครับ โอ้โห โคตรเจ๋ง โอ้โห นี่คือของที่เขาแจกเรานะฮะ Triple S 1ตัวนะฮะ แล้วก็นี่เลย ยังไม่จบครับ ได้ Triple S อีก1ตัว เป็นตัวนี้นะ ตัวนี้ชื่อว่า คิรามินะฮะ คิราบินะฮะ โอ้โห อ๋อนี่ต้องซื้อ รางวัล login ก่อนแล้วกัน เรามาดูระบบเกมบ้างนะครับ ไปที่ซองจดหมายก่อน รับก่อนแล้วกัน ซองจดหมายเนี่ย โอ้โห มีทองแจกตั้ง500,000นะ มีตรงไหนอีก เดี๋ยวผมจะเข้ามาดูตรงนี้ก่อนนี่ครับ มีกาชา 50 ใบนะครับ โอ้ สบายเลย อันนี้จะเป็นกาชาตั๋วส้ม โอ้โห มี 130 ใบ โอ้โห กาชา 180 ใบ กาชาตีไป 200 ใบได้ไหม เดี๋ยวหาตัวละครเล่นก่อนแล้วกัน นี่ อันนี้เป็น UR นะครับ โอ้โห โคตรเจ๋งเลย น่าจะมีการันตีป่ะ ตั๋วตัวนี้ซื้อได้นะครับ นี่ รับฟรีก่อน 1 ใบ แล้วก็ซื้อ เอาเหรียญซื้อได้นะครับ สุ่มเลยครับ สุ่มกาชาก่อน รู้ว่าได้กาชา 200 ใบอ่ะ 1 สุ่ม 10 ครั้งครับ อันที่2เอ้ย ยังเกลืออยู่เลย อันที่3 สุ่มกาชากันมา ได้เศษมา อันที่4 ครั้งที่5มาแล้ว นี่ไง ถ้าได้จะเป็นแบบนี้เลย นี่ไง ได้เป็นเศษนะ แล้วก็ตัวข้างล่างนี่ขอดูก่อน อันนี้จะเป็นการันตีนะ นี่ได้มา1ตัวครับ เป็น กาล่านะครับ สุ่มอีกครับ หาตัวละครเล่น ถ้าไม่ได้เป็นตัวมันจะเป็นเศษนะครับ ดูซิว่าเราจะได้สักกี่ตัวโหเกลือเหมือนกันนะ ได้ตัวที่2มาครับ เป็นโอชิมารุครับ รู้แต่ว่าตั๋ว180ใบอะเน้นๆนะ ผมว่าอย่างมันมีแจกอีกนะครับ น่าจะราวๆ200ใบ นะได้มา1ตัวครับ คาคาซู เป็น NS นะ NS ก็เล่นได้แล้วนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ได้ตรงนี้เปิดได้นะ เอ้า เราไปเปิดทีละหนึ่งอะเนี่ย เอาเราได้ด้วยครับ เราจะไปเปิดทีละหนึ่งไง อ๋อเขาเขียนว่า50ครั้ง จะการันตี SS 1ตัวนะ SS ก็เล่นได้นะครับ เบื้องต้นนี่ไง ไอ้พวกนี้ตัวซ้ำๆเนี่ยเรามาอัพดาวกันนะครับ เปิดไปเลย เดี๋ยวเราไปหากันใหม่ อ่ะโอเค ก็ต่อมาไปดูระบบอื่นๆกันนี่รับของก่อน เปิดไมค์รับของกันเลยนะ ไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับ นี่รับของกันเลย อันนี้จะเป็นคล้ายๆเหมือนแอป Shipment นะครับ เวลาเราผ่านนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เราก็มารับของจากตรงนี้ได้นะ ซึ่งได้เยอะอยู่นะครับ ช่วงต้นเกมเนี่ยได้ของค่อนข้างเยอะนะครับ สบายเล่นสบายเล่นง่ายนะครับ อ่ะมีอะไรตรงนี้อีก อันนี้จะเป็นตัวละครเราข้างบนนะครับ มีอะไรบ้าง ก็มีนี่รางวัลออนไลน์นะครับ รับของได้เลย เฮ้ยได้ตั๋วกาชาด้วยครับ โอ้สบายเลยตั๋วกาชาโคตรเยอะ มีตั๋วกาชาแจกนี่เป็นเติมไงติดกิจเติมเงิน อันนี้จะเป็นคล้ายๆเหมือน ตู้กาชาประมูลนะฮะ ก็เพชรมาสุ่ม เอาพวกตั๋วมาสุ่มนะฮะ รางวัลใหญ่เป็น UR เทพนะครับ แข่งจะอันดับ โอเค อันนี้อ้าวมีระบบตู้สุ่มกาชาด้วยนะครับ ปึ้ง โอเค ก็เอาแต้มมาแลกรางวัลได้นะครับตรงนี้ มีกิจกรรมเล่นเยอะมาก อ่ะกิจกรรมล็อกอิน7วันนะฮะ มีวันที่2แจกเทพนะครับ แจกจิรายา ระดับ Triple S นะ วันที่2นะครับ จิรายา โอ้แจก SS เลยอะ อันนี้จะเป็นพวกกิจเติมนะครับ รับไปก่อน อันนี้เป็นกิจรางวัลเขาเรียกนะ รางวัลใช้จ่ายเหรียญกาชา รับไปให้หมดนะ ของฟรี อ๋อโอเคนี่มันเป็นกิจแรกนะครับ ผมจะไล่รู้ให้หมดเลย อันนี้จะเป็น อ๋อ รับของ โอเค อันนี้เป็น stamina นะครับ แถวล่าง อันนี้จะเป็นตู้กดเงินหรือเปล่า อ่ะ กดเพชร นี่เป็นตู้เพชรนะครับ เราก็กดเพชรกัน ภาพสวยมาก โอเคหมดละ อ่ะ รับของก่อน นี้จะเป็นกิจ Carnival นะครับ เปิดเซิร์ฟใหม่ เฮ้ย เราได้ตัวนี้มาครับ ไมเทโรมิมา เดี๋ยวเราได้เศษเทโรมิมาเยอะมากนะครับ เพราะว่าตัวเกมมันแจกเทโรมิวันแรกใช่ปะล่ะ อันนี้จะเป็นพวกคล้ายๆ rune นะครับ rune เขียว อันนี้เอาเพชรมาซื้อได้นะครับ ตัวเหรียญทองนะ 900 กว่า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ กิจเติมแล้วก็เลือกตัวละครได้ รับของฟรี ผมจะพาไปรับของทั้งหมดก่อนนะ เราจะพาเข้าไปเล่นทีเดียว นี่ ประมาณนี้นะครับ มีกิจเยอะมากเลยครับ อันนี้จะเป็น Battle Pass ครับ Battle Pass แจกคาคาชิมา1ตัวครับ โอ้โห คือง่ายๆเลยมีคาคาชิเล่น 2-3 มีตัว S ตัว Triple S เล่นหลายตัว อันนี้ก็จะมีระบบอื่นๆให้เล่นอีกด้วยครับ เนี่ยปลดล็อกตามเลเวลนะ อันนี้จะเป็นในส่วนของ Battle นะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปปั้นตัวละครกันก่อนนะครับ เนี่ยผมได้ตัวละครมาใหม่ เนี่ยเทเลมิตัวเนี้ย อัพเลยครับ เลเวล6แล้วก็ตัวนี้ อัพไปเลย เลเวล6ตัวที่จะเล่นทั้งหลายนะครับ ตัวนี้เล่นได้พวก ระดับ ที่เป็น S S เล่นได้หมดเลย ไอตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูก่อน มันเหมือนจะมีอัพดาวได้ มีอัพ rank ก่อน นี่ อันนี้จะกดอัพปุ่มเดียวนะครับ เนี่ยส่วนเศษรวมได้ไง รวมเศษก่อน มันจะเป็น1ตัวใช่ป่ะ แล้วเราก็เอา1ตัวมาอัพดาวยังไง โอเค เนี่ยแล้วก็อัพ status ไปได้นะ อ่ะผมจะพาไปดูด่านเลยแล้วกัน เนี่ยไอ้พวกด่านที่เราผ่านมาแล้วเนี่ยเราก็เปิดพวกกล่อง มันจะมีกล่องดาวด้วยนะครับ เราก็มาเปิดตรงนี้ รับไปเลย ทีนี้เป็น15ดาว ด่านที่ผ่านไปแล้วเนี่ยเราก็กดกวาดล้างได้ปะ เพราะนี่ไงกดกวาดล้างได้นะครับ อ๋อเนี่ยไม่พอ พวก stamina ไม่พอ อ่ะก็ลุยต่อนะครับตรงนี้ อ่ะก็ลองมาเล่นดูได้นะครับสำหรับ เกม Naruto Decisive Battle นะ อันนี้เดี๋ยวลงเลย ตัวใหม่ ไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้ จีระยะอีกตัวหนึ่งนะเอาง่ายๆเลยโหแค่ เริ่มเกมมานี่ก็แจก Triple S 3 ตัว 4 ตัวเลยตัวกาชา 200 ใบอ่ะ เยอะมากนะครับ เอาไปสุ่มหาตัวละครเล่นกัน นี่ ดุยนี่ตัวใหม่ตัวใหม่โอ้โห โคตรดี ผมบอกเลยว่าโคตรดี ตัวนี้ตัวแจกเล่นดีมากนะฮะ อ่ะโอเคก็ลองมาเล่นกันดูได้นะครับสำหรับนารูโตะ Decisive Battle นะฮะก็เกมมือถือ Android iOS นะฮะมีภาษาไทยลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปไปดูกันได้ โอเคก็ประมาณนี้ครับก่อนจะจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า